สมาชิก โตโยต้า Hilux ไทเกอร์ D4D ค่ะ กับรถที่มีไฟรูปเครื่องโชว์และมีอาการวูบดับ หลังจากที่ทีมช่างได้วินิจฉัยอาการเบื้องต้นแล้วสำหรับรถยนต์คันนี้จะต้องมีการ test ทดสอบหัวฉีดและ set up ระบบวาล์ว
นี่หัวฉีด D4D 2005 นะครับ มีอาการรั่วหนัก ดูอาการฉีดครับ ไหลโจกเลยครับ วิธีการซ่อมต้องทำการเปลี่ยนปลายนะครับ
ทดสอบหัวฉีด ไทเกอร์ D4D 2KD นะคะ หลังจากที่ทำการซ่อมบำรุงโดยการเปลี่ยนปลายหัวฉีดทั้งหมด 4 ต้นนะคะ อันดับแรกคือการเช็ครั่วค่ะ เข็มจะลงช้านะคะ เพราะว่าถ้ามีอาการรั่วเข็มจะลงไวกว่านี้เยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการฉีดจ่ายน้ำมันกันนะคะ การฉีดจ่ายน้ำมันนะคะ ออกครบทุกรูนะคะ แล้วก็ฉีดจ่ายน้ำมันเป็นเส้นเล็กนะคะ เท่าๆกัน จะเห็นได้ชัดว่าอาการรั่วลดลงมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับปลายหัวฉีดเก่านะคะ จะมีน้ำมันหยดแล้วก็มีอาการรั่วที่หนักมาก และนี่ก็เป็นขั้นตอนของการปรับตั้งค่า set up ระบบวาล์วนะคะ ให้ได้ค่าตามมาตรฐานโรงงานนะคะ เมื่อรถยนต์มีอายุการใช้งานสักระยะหนึ่ง จะมีการสึกหรอจากการใช้งานค่ะ ระยะของวาล์วของเครื่องยนต์จะเปลี่ยนไปตามการทำงานค่ะ ไม่มีประสิทธิภาพเหมือนตอนใหม่ๆ จึงต้องปรับตั้งค่าใหม่นะคะ เพื่อให้รถได้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ และอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะ คือสารเคลือบกระบอกสูบค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มพลังแรงอัดให้กับลูกสูบนะคะ ช่วยแก้ในเรื่องของน้ำมันเครื่องหาย ช่วยเคลือบแหวนลูกสูบ เคลือบกระบอกสูบค่ะ หลังจากที่ set up ระบบวาล์วเติมสารเคลือบกระบอกสูบไปแล้วนะคะ เราก็จะนำหัวฉีดลงไปประกอบค่ะ อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆนะคะ ก็ประกอบเข้ากับเครื่องยนต์ค่ะ เพื่อให้ระบบเครื่องยนต์สมบูรณ์นะคะแล้วก็จะนำรถยนต์คันนี้นะคะ ไปทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะน้ำมันเครื่องนะคะเป็นส่วนสำคัญในการทำงานของเครื่องยนต์ค่ะ เพราะจะช่วยรักษาระดับความร้อนให้เครื่องยนต์ปกติไม่ร้อนจนเกินไป และยังปกป้องการสึกหรอของเครื่องยนต์อีกด้วยค่ะ เพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ดังนั้นควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะที่กำหนดค่ะใหญ่ยนต์จูนนิ่งบำรุงรักษาเครื่องยนต์ค่ะด้วย VT1 Super Treatment ช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์นะคะ ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของซันซอยค่ะซันซอยอัลฟาซิน CJ4 น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์คุณภาพสูง มีส่วนประกอบของน้ำมันสังเคราะห์และน้ำมันพื้นฐานคุณภาพสูง ผสมสารคุณภาพชนิดพิเศษ โดยใช้เทคโนโลยีชั้นแนวหน้า จึงมีความคงตัวสูง สามารถใช้งานได้ทุกสภาวะ ให้การหล่อลื่นอย่างสมบูรณ์และยอดเยี่ยม ในมาตรฐานคุณภาพ ISO 9001 เติมน้ำยาล้างหัวฉีดดีเซล เพื่อช่วยขจัดควันดำละลายสนิมละลายเมือกทำให้อัตราการเร่งดีขึ้น มีสารเคลือบปั๊มและหัวฉีด สุดท้ายค่ะที่ขาดไม่ได้สารเคลือบบ่าวาล์วเพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วและช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้นค่ะ ล้างทำความสะอาดท่อไอเสียค่ะ เพื่อนำเขม่าที่เกาะติดบริเวณภายในออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อให้รถยนต์คันนี้ไม่สร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ หลังจากทำการซ่อมบำรุง ท่านสมาชิกไปทดสอบขับมาแล้วรู้สึกเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับนะครับสวัสดีสมาชิกนะครับที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง Facebook ทาง YouTube ครับวันนี้เราอยู่กับ โตโยต้า ไทเกอร์ D4D คันนี้นะครับเดี๋ยวมาสอบถามชื่อสมาชิกครับชื่ออะไรครับ
ณรงค์วิหกโต
มาจากจังหวัด
ไอ้ชัยนาท
ชัยนาทนี่เองใกล้ๆอำเภอเมืองคานะครับก็รถคันนี้มีอาการยังไงครับ
อำเภอหันคา มันรูปเครื่องโชว์แล้วมันก็ดับ
ครับ เป็นมานานนะครับเนี่ย
มาหลายวันแล้วไปเข้าศูนย์มันก็ไม่หาย
ไม่หาย
ครับ
ได้ไปเปลี่ยนอะไรที่ศูนย์ไหมครับ
ก็ว่าเป็นกองโซล่า
แต่ก็ไม่หาย
ไปถึงบ้านมันก็ดับ
ดับเหมือนเดิมคือมีพอมีไฟรูปเครื่องโชว์ปุ๊บเครื่องดับวูบดับทันที
ครับ ครับ
นะครับ เป็นอย่างนี้กี่ครั้งครับ
โอ้ตก10 ครั้งอ่ะ
10 ครั้งเลย
ก็
ไม่
มาเปลี่ยนกองโซล่าเนี่ยเป็น 3 ครั้ง
ครับ ครับ
ถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนนะ ตก10 ครั้ง
60 ครั้งเปลี่ยนกรองโซล่าดีขึ้นมาหน่อยแต่ยังเป็นอยู่
ดับ เป็นอยู่
นะครับ ก็ถือว่า อาการอาจจะตีเขาเรียกว่าตีโจทย์ไม่ตรงจุดเนาะ
อ่าใช่
นะครับก็ ปัญหานั้นก็ยังไม่จบอยู่ดีนะครับ
ใช่
แต่ว่าติดตามใหญ่ยนต์อยู่ใช่ไหมครับ
ก็คนที่บ้านแนะนำมา
อ๋อคือเคยมีคนที่บ้านเคยมาทำที่นี่แล้วเขาบอกว่าหายก็เลยมาที่นี่ดู
ใช่ครับ ฮะ ครับ
อ๋อก็มาตามคำบอกเขา
อ่าครับ
นะครับได้พูดคุยกับทีมช่างไหมครับเมื่อเช้า
คุย
เขาบอกว่าอะไรครับ
ก็ต้องเช็คระบบก็แรกเช็คหัวฉีดก่อน
ครับ
ถ้าหัวฉีดไม่เสียก็เช็คไอ้ราวหัวฉีดอะไรนะ
อ๋อ
บางทีหัวฉีดมันมีปัญหา
มีปัญหาด้วย
อ่า
ตอนนี้ก็เช็คหัวฉีดไปนะครับ
อ่า
มีการรั่วไหมฮะตอนเทส
ไม่รั่วตอนเช็คแล้วรั่ว
รั่วด้วย อันนี้เปลี่ยน
เปลี่ยน
ปลายหัวฉีดกับแหวนรองหัวฉีดไป
ครับ อ่าครับ
4 ต้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
นะครับก็เปลี่ยนไปเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไปขับขี่เป็นไงครับ
ก็ เดียวเก่าเยอะนะ
ดีกว่าเก่าเยอะ
อ่า
แล้วการวูบดับไฟลุกเครื่องครับ
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
นะครับก็ตอนนี้ขับได้ปกติแล้ว
อ่าครับ
นะครับเดี๋ยวดูระยะยาวจริงครับเป็นไงก็โทร
อ่าว่าเป็นไง
ถ้ามีปัญหาก็เข้ามาใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้
อ่าครับ
นะครับก็เป็นการรับประกันของในส่วนที่สมาชิกมาเป็น
ครับ
มาทำกับเรานะครับ
ครับ
อยากฝากอะไรถึงสมาชิกครับที่ใช้ รถยนต์รุ่นนี้
ก็ต้องหมั่นดูแลเพราะรถรุ่นนี้มันก็ต้องกี่ปีแล้วตก20
ครับ
ปีแล้ว
อันนี้กี่แสนโลแล้วครับเนี่ย
นี่ 300,000 กว่า
โอ้ ขับมานานเหมือนกัน
ครับ
หัวฉีดยังไม่เคยเช็คเครื่องยนต์ยังไม่เคยเช็คเลย
ยังครับ
ยังเลยนะ
เปลี่ยนมาเที่ยวแล้วหัวฉีด
ครับ
เปลี่ยนมาเที่ยวแล้ว
อันนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลย
ทีเดียวเลย
ทีเดียวเลย
นะครับก็จบครบแล้วก็เติมสารเสริมประสิทธิภาพ
ครับ
นะครับเช็คระบบเครื่องยนต์ทั้งหมด
ครับ
นะครับ ก็ขอฝากสมาชิกนะครับที่มีปัญหาเดียวกันนะครับไฟรูปเครื่องโชว์นะครับวิ่งอืดวิ่งไม่ออกนะครับมีอาการดับ นะครับติดต่อใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆช่องทางครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ